สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview นะครับผมคลิปนี้นะผมผมก็จะมารีวิว Accessory นะครับผมอุปกรณ์ใช้ในบ้านง่ายๆ คือเจ้าตัวนี้นะครับตัวอุปกรณ์
STEP
นะครับผมแบรนด์นี้นะครับผมก็แน่นอนว่าหลายจะไม่รู้จัก ผมเองก็ไม่รู้จักนะครับผมแต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ผมก็ search หาใน Shopee Lazada นะครับผมว่าอยากได้ปลั๊กที่มันเหมือนเป็นรีโมทนิดนึงคือเราอยากได้อุปกรณ์ที่ มันสามารถเปิดปิด ตัวปลั๊กได้นะครับแบบไร้สายนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่มีขายเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็น smart home ซะมากกว่าก็คือเป็นเหมือน เชื่อมต่อผ่านแอป ผ่าน Wi-Fi ผ่านบลูทูธอะไรพวกนี้สั่งการผ่านพวกแอป smart smart home นะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยสะดวกสำหรับแม่คือที่บ้านเนี่ยเป็นคนยุคเก่าอยู่เนาะยังไม่ถนัดที่จะมาเปิดปิดด้วยแอปและอย่างหนึ่งเปิดปิดด้วยแอปมันไม่ค่อยสะดวกคือมันไม่ real นะครับมันต้องเปิดหยิบมือถือขึ้นมามันอาจจะสะดวกสำหรับคนที่แบบภายในบ้านหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าสำหรับตัวนี้เองเนี่ยคือผมอยากให้มัน สามารถใช้ได้แบบว่าหยิบรีโมทขึ้นมาก็กดได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใครที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นปลั๊กที่เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าจะเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับพวกระบบไฟนะเพราะว่าจากที่ผมดูใน Shopee ที่ผมซื้อมาเนี่ยอุปกรณ์เขาก็จะมีตั้งแต่ Circuit Breaker ตัวตัด Timer Dimming ต่างๆเขามีหมดเลยนะที่เป็นแบบไร้สายไม่ว่าจะเป็น Dimming แบบแบบรีโมทอะไรพวกนี้เขามีไร้สายหมดเลยแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างมาตรฐานดูแบบน่าเชื่อถือนะครับก็ อุปกรณ์เขาดูแบบ ดูดูดีฮะดูดูแบบเอาเดมันดูมันมันดูไทยๆนิดนึงแต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับรีโมทนะครับเพราะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยคืออย่างตัวนี้มันเป็นตัวปลั๊กเสียบแต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นพวกตัว dimming แต่รีโมทเราสามารถใช้ร่วมกันได้แล้วรีโมทเขามีทั้งหมดหลายแบบนะเป็นรีโมทแบบอ่ามีปุ่มปุ่ม control ให้สองอันก็คือหนึ่ง สองหรือว่าสาม สี่แล้วก็มีห้า หกมีรีโมทให้เลือกหลายปุ่มเหมือนกับว่าสามารถต่อกับอุปกรณ์ได้หลายชิ้นนะครับอย่างตัวนี้มันมีทั้งหมดสี่ก็แปลว่าอาจจะเชื่อมต่อได้หมดสี่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กตัว dimming ต่างๆเนี่ยนะผมเราสามารถเอามา connect ร่วมกันได้ซึ่งการใช้งานค่อนข้างง่ายอันนี้ผมยังไม่ได้ไปลองอะไรมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็นหน้าตารีโมทเขาทำมาค่อนข้างดูดีนะแต่ว่าสีอาจจะดูตุ่นๆไปนิดนึงคือสีดูดูโบราณนะครับผมสีมันจะออกแนวครีมๆเหมือนพวกปลั๊กพานารุ่นเก่าๆหรือว่าเนชั่นนะครับผมแหมพูดถึงเนชั่นแล้วก็เหมือนอ่ะ เหมือนคนโบราณนะครับก็นี่ฮะสีมันจะครีมๆเหลืองๆหน่อยเนาะแต่ว่ารีโมทเขาค่อนข้างใส่ใจนะครับผมก็คือ อ่ารีโมทเขาเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยแล้วก็มีแป้นให้เหมือนเหมือนรีโมทแอร์นะครับผมแล้วก็งานประกอบค่อนข้างดีคือผมหันมาด้านหลังก็ตกใจนิดนึงคือโอ้ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาไม่แถมปุ๊กมาให้นะครับแต่นี่เขาแถมปุ๊กกับน็อตมาให้นะครับผมก็ซ่อนมาได้อย่างดีก็โอเคนะผมว่ามันดูดูดูใส่ใจดีนะครับแล้วก็รีโมทนะครับงานประกอบค่อนข้างดีตรงนี้เป็นยางนะครับสามารถเอาไว้ยึดติดกับตัว ตัวแป้นตัวนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูดมากนะแต่ว่าก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นถ่านก้อนเล็กนะเป็นถ่านที่แบบหาซื้อยากนิดนึงเป็นถ่านแบบเขาเรียกว่าถ่านถ่านกล้องอะฮะก้อนเล็กแพงอยู่นะก้อนนี้ผมเคยแบบ คือรู้อะว่ามันแพงมันเป็นถ่านแต่แบรนด์นี้ไม่ราคาไม่สูงนะตัวนี้อันนี้ก็เป็นวัสดุนะครับนี่มีประกันให้ด้วยนะครับผมของ
STEP
รุ่นนี้ผมซื้อเป็นรุ่นที่มีกาวนะมันจะมีรุ่นที่ไม่มีกาวราคาถูกกว่าตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทแต่ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ามีขากาวให้นะครับอันนี้เป็นกระดาษสเปครองรับแรงดันไฟฟ้านะครับผมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับได้ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็เป็นกระแสไฟบ้านเมืองไทยนะครับปกติเลยแล้วก็การกินกระแสนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ย เป็นแบบไม่มีโหลดนะครับก็คือตัวเขาเองเนี่ยถ้าเราเสียบคาไว้เนี่ยเขาจะกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ วัตต์นะครับก็คือ กินน้อยมากความถี่สัญญาณควบคุมนะผมอยู่ที่สามร้อยสิบห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับก็ระยะรีโมทนะผมอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบ เมตรนะครับก็ ก็อยู่ที่การดึงเสาอากาศด้วยนะครับแล้วก็วัสดุของปลั๊กเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับผมก็คือไม่ลามไฟเป็นพลาสติกแบบไม่ลามไฟนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะวัสดุในส่วนของตัวระบบเขาก็คือใช้เป็นทองเหลืองนะครับก็โอเคอยู่เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมไปทดสอบการใช้งานให้ดูดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวปลั๊กกับรีโมทเนี่ยมันใช้งานง่ายมากน้อยแค่ไหน
ไรที่อาจจะเกิดขึ้นในทันที โดยที่จีนนั้นจะเปิดเป็นการซ้อมรบทั้งทั้งวันราว
นี่นะผมเดี๋ยวผมจะลองกับพัดลมนะผมจับเจ้าตัวนี้ดูมันไม่สามารถปิดเปิดแบบไร้สายได้
เคลื่อนไหว ว่า
คือเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆด้านหลังตัวมันนะผมเราก็แค่
เรื่องโดเป็น เครื่องบินขับไล่หลายลำของกองทัพอากาศของไต้หวัน
ถอด เสียบเข้าไปอย่างนี้ อึ๊บนี่นะครับผมเขาจะมีไฟสีน้ำเงิน
กำลัง เตรียมการป้องกัน
นะครับเมื่อเราเปิดคือตัวเนี้ย
ไต้หวัน
ปุ่มเนี้ย
จากกรณีที่วิทยาลัยและรองประธานาธิบดีของไต้หวัน
เขาจะเปิดนะครับปุ่มหลัง กดแล้วเป็นสีแดงคือปิด
ประเมินการสำรวจ
นะครับเป็นไฟ standby
พร้อมกับ
ก็คือถ้าเรากดเนี่ย
การพูดคุยกำลังพลจีน
คือมันจะมีแค่สองปุ่มเนาะ
ที่จะมีขึ้นในปีหน้า
ก็คือกด อันนี้คือดับถ้าปุ่มใหญ่เนี่ยคือเป็นเปิดปิดนะครับแล้วก็
สถานการณ์ความตึง
กดก็เป็นสีฟ้าสีฟ้าคือเปิด
ที่
แล้วก็ปุ่มเล็กคือ
เกาหลี
stop หยุดการทำงาน
ล่าสุดสำนักงานตำรวจของ
มีสถานะไฟให้ ก็คือถ้าเรา
เกาหลีใต้
ไม่ใช้งานเนี่ยมันก็ดับด้วยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยฮะถ้าเรากดสีแดงคือปิดสักพักหนึ่งไฟสถานะก็จะหายเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กพัดลมนะครับตอนนี้พัดลมดับละนะครับเราก็เสียบตรงนี้
องค์กรนิวเคลียร์เกาหลีใต้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แต่มันยังไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดรีโมทดู
และถูกระบุว่าเป็นกลุ่มคิมจุน
ดูถ่ายพัดลมด้วยให้เห็นพัดลม
และกลุ่มนี้ค่ะใช้เทคนิคการหลอกลวงแบบมุ่งเป้าหมายที่ชัดเจนให้การโจมตีแนวหน้าฝ่ายประสงค์ร้ายแล้วก็หวังเข้าไปจารกรรมข้อมูลทางความมั่นคงของเป้าหมายตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับกดแล้วนะฮะ นี่นะครับผมพัดลมทำงานแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ปิด ปึ๊บเห็นไหมพัดลมดับมันเป็นแค่รีโมทจ่ายกระแสอย่างเดียวนะครับไม่สามารถไป control พัดลมได้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่า
มุ่งเป้าหมายที่เป็นบุคคลและองค์กรในเกาหลีใต้
พัดลมเนี่ยเราก็เปิดเบอร์หนึ่งไปเลย
ญี่ปุ่นและสหรัฐ
เพราะเราไม่อยากเปิดแรงเพราะพัดลมตัวนี้มันพัดลมตัวใหญ่นะครับเราก็เปิดไปเลยปุ๊บ
เน้นประเด็นนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงแห่งชาติที่เกี่ยวข้องบนคาบสมุทรเกาหลี
เนี่ยครับผมแค่กดค้างเบาๆนิดนึงมันก็จะ
นิวเคลียร์รวมไปถึงมาตรการคว่ำบาตรต่าง
ทำงานได้แล้วก็ตัวนี้ระยะได้ทั้งหมดสี่สิบเมตรใช่ไหมเราก็ยืดเสาได้
ๆขณะที่ในวันนี้นะคะนายทำเนียบรัฐ
ให้สัญญาณมันไกลขึ้นเดี๋ยวผมจะลองกดดูตรงนี้นะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ได้ไหมได้ไหม นี่นะผมตอนนี้ดับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูมั่งนะครับ ได้ไหม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยคือถึงแม้ว่าจะมีเสาอะครับผมสีเหลืองๆเนี่ยบังอยู่แต่ว่าก็สามารถส่งสัญญาณได้ก็ถือว่าเขาสามารถ ผ่านสิ่งกีดขวางได้ก็ถือว่าเป็นรีโมทที่ใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมเจ้าตัว อุปกรณ์เชื่อมต่อระยะไกลตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ